สวัสดีครับ สมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านนะครับ มาพบกับท่านสมาชิก ท่านผู้ชมกันในคลิปนี้ ผมก็จะมาสรุปโค้งสุดท้าย เลขท้าย 3 ตัวบนและ 2 ตัวบน งวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 จากการคำนวณสูตรนะครับ ผมสรุปเลขเด่น สูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย มาจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัวให้กับสมาชิกท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชม จะได้มีข้อมูลประกอบการตัดสินใจนะครับคำเตือนครับคลิปวิดีโอนี้สรุปเลขเด่น หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย 3 ตัวบนนะครับจับคู่ชุด 3 ตัว 2 ตัว เพื่อหาเลขชุดเด่นสรุปโค้งสุดท้าย ให้เป็นแนวทางการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น สมาชิกทุกท่านทุกคนโปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมก่อนการตัดสินใจนะครับ ขอบคุณครับ มาดูสรุปเลขเด่นประจำหลักนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ จากการสรุปเลขครับผมได้สรุปเลขเด่นประจำหลักเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับใน สูตรนี้นะครับเป็นช่วงโค้งสุดท้ายที่ผมได้สรุปให้กับ ท่านสมาชิกได้ดูตัวเลขนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยครับ หลักร้อยครับได้เลขอยู่4ตัวครับเลข1เลข2เลข6เลข7ครับ1 2 6 7เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับ หลักสิบครับ4ตัวเช่นเดียวครับเลข1เลข3เลข6เลข8ครับ1 3 6 8เป็นเลขเด่นประจำหลักสิบครับและหลักหน่วยครับได้เลข4ตัวเช่นเดียวครับเลขประจำหลักหน่วยคือเลข3เลข4เลข8เลข9ครับนี่คือ เลขที่ผมสรุปหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ในช่วงโค้งสุดท้ายให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเป็นแนวทางครับ มาดูการจับคู่ชุด2ตัวบนครับผมนำหลัก10 4ตัวครับ1 3 6 8ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับ3 4 8 9ครับ1วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้1 3 1 4 1 8 1 9ครับ3วางหลัก10ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้3 3 3 4 3 8 3 9ครับ6วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้6 3 6 4 6 8 6 9ครับ8วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้8 3 8 4 8 8 8 9ครับทั้งหมดในกลุ่มนี้16ชุดนะครับชุด2ตัวบนครับ16ชุดก็มาลุ้นกันว่า สูตรที่คำนวณในช่วงโค้งสุดท้ายนี้ครับจะเข้าตามสูตรคำนวณหรือไม่ครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่า ใน 16 ชุดนี้ชุดไหนจะเด่นที่สุดจะเข้าตามสูตรคำนวณนะครับ สมาชิกที่มีสูตรเป็นของท่านเองนะครับได้คำนวณตัวเลขเพื่อที่จะมาเทียบเคียงกันก็ได้ครับจะได้หาข้อมูลเลขเด่นที่ตรงใจท่านมากที่สุดที่จะไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ชุดเด่นครับ จาก 16 ชุดนะครับที่ผมสรุปความน่าจะเป็นครับสรุปไว้ความน่าจะเป็น ชุดเด่นชุด 2 ตัวบนนะครับผมสรุปไว้นะครับหลัก 14 ตัวนะครับ1368ครับผมเน้นนะครับ1กับ6ครับวางตำแหน่งหลัก10ครับ หลักหน่วย4ตัวครับ3 4 8 9ครับเน้นไปที่4กับ9ครับ4กับ9ผมก็จะจับ1กับ6มาจับคู่กับ4กับ9ครับจะได้ชุดเด่น2ตัวบนดังนี้ครับชุดเด่น2ตัวบนครับ ชุดเด่น2ตัวบนครับก็มี14 19 64 69ครับ14 19 64และ69เป็นชุด2ตัวบนจาก16ชุดนะครับชุดตรงๆ2ตัวบนครับ16ชุดนะครับก็จะเหลืออยู่ที่4ชุดครับชุดเด่นชุดเน้นนะครับความน่าจะเป็นนะครับความน่าจะเป็น14 19 64หรือ69ก็ต้องมารอลุ้นกันครับจะมาตามสูตรคำนวณนี้หรือไม่ครับส่วนชุด3ตัวบนครับชุด3ตัวบนครับผมนำหลักร้อยครับ4ตัวครับ1267ครับ1267เป็นเลขเด่นประจำหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น2ตัวบนครับ14 19 64และ69เป็นชุด3ตัวบนดังนี้ครับมาดูชุด3ตัวบนครับ ชุด3ตัวบนครับหลักร้อยมี2มี1มี6มี7ครับ2จับคู่กับชุด4ชุดเด่นนะครับจะได้2 1 4 2 1 9 2 6 4 2 6 9ครับ1วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น4ชุดครับจะได้1 1 4 1 1 9 1 6 4 1 6 9ครับ6วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น จับคู่กับชุดเด่นนะครับชุดเด่นนะครับ4ชุดครับจะได้6 1 4ครับแล้วก็6 1 9ครับเป็น6นะครับประธานโทษครับ6 1 9ครับ แล้วก็6 6 4ครับ6 6 4ครับ แล้วก็6 6 9ครับ6 6 4และ6 6 9ครับนี่6วางหลักร้อยครับ6 1 4 6 1 9 6 6 4 6 6 9ครับ แล้วก็7วางหลักร้อยครับจับคู่กับชุดเด่น4ชุดครับจะได้7 1 4 7 1 9 7 6 4 7 6 9ครับทั้งหมดเลขในกลุ่มนี้16ชุดเช่นเดียวกันครับ ชุด3ตัวบนครับ16ชุดชุดไหนจะเด่นที่สุดนะครับชุดไหนจะเด่นที่สุดดูแต่ละชุดแต่ละชุดครับ ผมเน้นหลักร้อยครับหลักร้อยจากทั้งหมด4ตัวครับ ทั้งหมดหลักร้อยมี2มี1มี6มี7ครับผมเน้นเลข2ครับหลักร้อยความน่าจะเป็นคือเน้นไปที่เลข2ครับมากกว่า นะครับจะเป็นเลข2มากกว่าเลข1เลข6เลข7ครับเน้นไปที่เลข2มากกว่าครับผมก็สรุปชุดเด่นนะครับชุดเด่นไว้ หลักชุด3ตัวตรงครับชุด3ตัวตรงที่ผมสรุปชุดเด่นไว้ก็มี4ชุดนะครับ2เน้นไปที่หลักร้อยครับ2เน้นไปที่หลักร้อยจะได้214 219 264 269ครับ214 219 264และ269นะครับนี่คือชุด เด่น ชุด3ตัวบนนะครับชุด3ตัวบนนี่คือ ชุดเลขท้าย3ตัวบน สลากกินแบ่งรัฐบาลครับความน่าจะเป็นนะครับส่วนชุดเน้นนะครับชุดเน้นก็ต้องมาดูกันในสูตรครับในสูตรที่ผมจะสรุปนะครับ ผมได้นำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับหลักร้อย4ตัว1 2 6 7ครับและก็หลักสิบ1 3 6 8ครับแล้วก็หลักหน่วย3 4 8 9ครับ3 4 8 9ไปชนกับชุดฟันธงนะครับชุดฟันธงที่ผมได้ฟันธงไว้นะครับในชุดฟันธงครับ ชุดฟันธง3ตัวบนครับชุดฟันธง3ตัวบนที่ผมสรุปไว้นะครับ ชุดฟันธง3ตัวบนหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนะครับสรุปชุดเด่นไว้ครับหลักร้อยครับ เลขร้อย1 2 6 8นะครับ1268หลักสิบ156ครับหลักหน่วย269ครับ269ครับหลักหน่วยครับ หลักร้อยถ้าเทียบชนนะครับจะเลขตรงกันอยู่ที่นะครับ1267ครับ1267หลุดเลข7ไปนะครับเลข7ตัดออกไปนะครับ หลักร้อยตัดเลข7นะครับตัดเลข7ออกนะครับไม่ตรงครับ และหลัก10ครับ1368ครับ1368 156ครับจะตรงอยู่2ตัวครับ1กับ6ครับตัดเลข3ตัดเลข3กับเลข8ออกนะครับ3กับ8นี้ตัดออกนะครับ3กับ8ตัดออกครับหลักหน่วยครับ269ครับ269นะครับหลักหน่วย269เลขที่ตรงกันนะครับ348นะครับ348เลขตรงตัวเดียวครับคือเลข9ครับ ตรงตัวเดียวคือเลข9ครับ348ครับ ตรงตัวเดียวคือเลข9เลยครับ แล้วนำไปชนกับอีก ชุด2ตัวบนครับชุด2ตัวบนที่ผมได้ลงคลิปไปนะครับ ชุด2ตัวบนมาดูในชุด2ตัวบนนะครับ ชุด2ตัวบน นะครับชุด2ตัวบนที่ผมสรุป ความน่าจะเป็นนะครับในชุด2ตัวบนเลขท้าย2ตัวบนครับ ชุด2ตัวบนครับเลขเด่น2ตัวบนที่ได้ลงคลิปไปก่อนนะครับ ชุด2ตัวบนหลัก10 5สูตรครับ หลัก10 5สูตรชนเลขเด่นนะครับ หลัก10ได้1กับ6ครับ1กับ6ในตำแหน่งหลัก10ก็จะตรงกันนะครับ1กับ6นะครับ1กับ6ตรงกันนะครับและก็หลักหน่วยครับ มาดูหลักหน่วยกันต่อนะครับ หลักหน่วยครับ หลักหน่วยได้ 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 ก็จะตรงกันเลข 9 ครับ ตรงกันเลข 9 ครับ สรุปที่ชุด 2 ตัวบนครับ หลัก 10 คือ 1 กับ 6 ครับ หลักหน่วย 1 4 6 9 ครับ 1 4 6 9 นะครับ หลักหน่วยครับ 1 4 6 9 ก็จะเหลือนะครับ สรุปนะครับ หลักหน่วย เด่นตัวเดียวครับ เด่นตัวเดียวนะครับ หลัก 10 2 ตัวครับ 1 กับ 6 ครับ 1 กับ 6 นะครับ 1 กับ 6 1 กับ 6 นะครับ และหลักร้อยนะครับ หลักร้อย 1 2 6 8 ครับ 1 2 6 8 ตำแหน่งหลักร้อยครับ 1 2 6 8 ครับ ฉะนั้นในชุด 3 ตัวบนนะครับ ชุด 3 ตัวบน 4 ชุดครับ ผมเน้นไปที่เลข 2 นะครับ หลักร้อยครับ เลข 1 กับเลข 6 นี่จะมาซ้ำกันในตำแหน่งหลัก 10 หลักร้อยตรงกันนะครับ แต่ผมเน้นไปที่เลข 2 มากกว่าเลข 1 เลข 6 ครับ ความน่าจะเป็นครับคือเลข 2 ครับ ผมเน้นในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ความน่าจะเป็นครับ หลักร้อยน่าจะโดดเด่นที่สุดก็คือเลข 2 ครับ หลัก 10 1 กับ 6 ครับ หลักหน่วยตัวเดียวครับ คือเน้นไปที่เลข 9 ครับ เลข 9 ในชุดเลขท้าย 2 3 ตัวเลข 2 ตัวบนครับ ฉะนั้นชุดเด่นที่สุดนะครับ ชุดเด่นที่สุด เด่นที่สุดนะครับ ผมเน้นนะครับ น่าจะเป็นครับ จะเป็น 2 1 9 2 6 9 ครับ 219 นะครับ 219 ชุดหนึ่งครับ 219 219 269 ครับ 219 และ 269 ครับ เป็นชุด 3 ตัวบนครับ 219 และ 269 ครับ เป็นชุดเด่นครับ จากทั้งหมดเลยครับ ชุดเด่นครับ 219 และ 269 ครับ ความน่าจะเป็นคือ 219 และ 269 นะครับ ในชุด 3 ตัวบนครับ ความน่าจะเป็น 219 หรือ 269 ครับ ส่วนชุดเดียวครับที่ผมสรุปไว้นะครับ ความน่าจะเป็นครับระหว่าง 219 และ 269 ครับ 219 และ 269 น้ำหนักนะครับ น้ำหนักผมให้เน้นไปที่ 269 ครับ 269 มากกว่า 219 ครับ 269 มากกว่า 219 ครับ ความน่าจะเป็นครับ แล้วก็ชุด 2 ตัวบนคือเน้นไปที่ 69 ครับ 69 นี่คือชุด 2 ตัวบน ในช่วงโค้งสุดท้ายนะครับ สรุปโค้งสุดท้ายเลขท้าย 3 ตัวบนและ 2 ตัวบนในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 นะครับ นี่คือข้อมูลแนวทางเลขสรุปที่ผมสรุปเลขเด่นเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งครับ ที่มาสูตรมาชนกันทุกสูตรนะครับ ให้กับสมาชิกได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจครับ สมาชิกทุกท่านทุกคนก็โปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนตัดสินใจซื้อ สลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ มาดูชุด 2 ตัวล่างครับ ชุด 2 ตัวล่างกันต่อนะครับ ช่วงโค้งสุดท้ายครับ ชุด 2 ตัวล่างครับ ผมสรุปเลขเด่นนะครับ เลขเด่น 2 ตัวล่างครับ หลัก 10 และหลักหน่วยครับ เป็นแนวทางสูตรที่คำนวณขึ้นมาอีกสูตรหนึ่งครับ สรุปเลขสูตรนะครับหลัก10และหลักหน่วยครับหลัก10ได้เลขเด่นนะครับหลัก10เลขเด่นอยู่ที่4ตัวนะครับหลัก10ครับมีเลข2เลข4เลข7เลข9ครับ2 4 7 9ครับ หลักหน่วยครับ เลขเด่น4ตัวเช่นเดียวนะครับหลักหน่วยครับเลข2เลข5เลข7เลข0ครับ2570เป็นเลขเด่นประจำหลักหน่วยนะครับ มาดูการจับคู่ชุด2ตัวล่างครับ10วาง10วางเลข2ครับหลัก10วางเลข2ไว้นะครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวครับจะได้2 2 2 5 2 7 2 0ครับ4วางหลัก10ครับจับคู่หลักหน่วย4ตัวครับ จะได้4 2 4 5 4 7 4 0ครับ7วางหลัก10ครับจับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้7 2 7 5 7 7 7 0ครับ9วางหลัก10จับคู่กับหลักหน่วย4ตัวครับจะได้9 2 9 5 9 7 9 0ครับทั้งหมดในกลุ่มนี้16ชุดนะครับ16ชุดนี้ชุดไหนจะเด่นที่สุดนะครับจะเป็นชุดเด่นที่สุด สมาชิกที่มีแนวทางการคิดคำนวณสูตรหลัก10หลักหน่วยเลขท้าย2ตัวล่าง มานำมาตัวเลขมาเทียบกันครับมาเทียบเพื่อที่จะหาตัวเด่นที่สุด จะได้ ตรงใจกับท่านมากที่สุดนะครับ ส่วนชุดเด่นครับที่ผมสรุปความน่าจะเป็นนะครับ ชุดเด่นนะครับความน่าจะเป็นครับ ผมได้สรุปเลขไว้ดังนี้ครับ ผมจะนำไปชนกับสูตรชุดฟันธงที่ได้ฟันธงไปก่อนนะครับชุดฟันธง เลขท้าย2ตัวล่างครับชุดฟันธงนะครับ หลัก10นะครับผมจะนำเลขหลักไปชนนะครับหลัก10หลักหน่วยครับ หลัก10ครับ2479ครับ2479ครับหลัก10 2479ครับ2479ครับ หลักหน่วยครับ2570ครับ2570ครับ2570ครับ หลักหน่วยนะครับนี่หลัก10ครับ หลัก10หลักหน่วยครับ2479 2570ครับ จะนำไปชนกับสูตรชุดฟันธงนะครับ มาดูสูตรชุดฟันธงเลขท้าย2ตัวล่างครับที่ผมได้ลงคลิปให้กับท่านสมาชิกท่านผู้ชม ได้ล่วงหน้าไป ในคลิปต้นๆเลยนะครับในคลิปต้นๆผมสรุปชุดฟันธงไว้นะครับ หลัก10ครับหลัก10 3สูตรครับได้เลขเด่น2479ครับ2479ครับ2479ตรงกันนะครับตรงกับชุดสรุปโค้งสุดท้ายครับหลักหน่วยครับหลักหน่วยล่างครับ3สูตรชนครับได้เลขเด่นนะครับ2479เช่นเดียวกันครับ2479เช่นเดียวกันครับถ้าเทียบกับสูตรชุดโค้งสุดท้าย2570ครับ2570ก็5กับ0นี่ตัดออกไปครับ5กับ0นี่ตัดออกนะครับจะเหลือ2กับ7ครับจะเหลือ2กับ7นะครับนี่ชุดนี้ครับ แล้วจะนำไปชนกับอีกชุดหนึ่งครับ ชุด 2 ตัวล่างอีกสูตรหนึ่งที่ได้ลงคลิปไปก่อนนะครับที่ลงคลิปไปก่อนแล้วนะครับอีกสูตรหนึ่งครับ สูตรเลขเด่น2ตัวล่างครับในงวดวันที่30ที่ได้ลงคลิปให้สมาชิกได้ดูเป็นแนวทางไปก่อนนะครับ สูตรหลัก10ครับ3สูตรชนนะครับ3สูตรชน ได้เลขเด่นประจำหลัก10ครับ1 2 6 7ครับ1 2 6 7นะครับ1 2 6 7สรุปกับชนกับชุดโค้งสุดท้ายครับ2 4 7 9ครับ1 2 6 7ก็จะเหลือ เดี๋ยว9กับ4กับ9นี่ตัดออกไปเลยครับ4กับ9ตัดออกไปครับจะเหลือ2กับ7ครับ2กับ7และหลักหน่วยครับหลักหน่วยนะครับ3สูตรชนนะครับได้เลขเด่นนะครับได้เลขเด่นอยู่ที่นะครับ3สูตรชน2 3 7 8ครับ2 3 7 8ก็จะเหลือ2กับ7ครับก็จะเหลือ2กับ7นะครับสรุปนะครับเหลือ2กับ7หลัก10ก็จะเหลือเลข2เลข7ครับเลข2เลข7ครับ หลัก10จะเหลือ2เลข7ครับหลัก10 2กับ7ครับ และก็หลักหน่วยก็จะเหลือเลข2กับเลข7นะครับเลข2กับเลข7นะครับ ฉะนั้นชุดเด่นนะครับชุดเด่นในชุดโค้งสุดท้ายครับในชุดช่วงโค้งสุดท้ายครับผมนำหลัก10 2กับ7จับคู่กับหลักหน่วย2กับ7เป็นชุด2ตัวล่างโค้งสุดท้ายดังนี้ครับ มาสรุปชุดเด่นช่วงโค้งสุดท้าย2ตัวล่างครับจาก เลขหลัก10หลักหน่วยครับที่นำไปตัดกับสูตรฟันธงและอีกสูตรหนึ่งเป็นสูตร2ตัวล่างครับหลัก10จะเหลือ2กับ7ครับหลักหน่วยจะเหลือ2กับ7ครับก็จะได้เป็นชุดเด่นดังนี้ครับผมจะนำหลัก10 2กับ7จับคู่หลักหน่วย2กับ7ครับจะได้ชุดเด่น2ตัวล่างดังนี้ครับ ชุดเด่น2ตัวล่างครับจะมี2 2 2 7 7 2และ77ครับ2 2 2 7 7 2และ77นี่คือเลขท้าย ชุด2ตัว ล่างนะครับ4ชุดนะครับ2ตัวล่าง4ชุดจะเป็น22จะเป็น27จะเป็น72หรือจะเป็น77นะครับสมาชิกที่ มีสูตรแนวทางการคิดหาเลขเด่นหลัก10หลักหน่วยเลขท้าย2ตัวล่างเป็นแนวทางของท่านเองก็นำตัวเลขนะครับ มาเทียบเคียงกันนะครับเลขไหนที่ตรงใจท่านมากที่สุดก็นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับส่วนชุดเด่นนะครับชุดเด่นที่สุดครับจากทั้งหมดนะครับที่ จับคู่ชุด หลัก10หลักหน่วย16ชุดนะครับ16ชุด ผมก็ จะลดน้อยลงมาครับหาสูตรเทียบนะครับจะได้เด่นอยู่ที่4ชุดครับ2 2 2 7 7 2และ77ครับส่วนชุดเดียวครับ ความน่าจะเป็นนะครับชุดเดียวที่ผมจะสรุปให้สมาชิก ได้ดูนะครับความน่าจะเป็นครับจะเป็น22จะเป็น27จะเป็น72หรือจะเป็น77ครับชุดเดียวผมเน้นน้ำหนักเน้นไปที่77ครับความน่าจะเป็นครับคือเน้นไปที่77ชุดเดียวนะครับคือเลขท้าย2ตัวล่างงวดประจำวันที่30ธันวาคม2563ครับนี่คือข้อมูล แนวทางเลขเด่น2ตัวล่าง สรุปโค้งสุดท้ายให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สมาชิกทุกท่านทุกคนโปรดใช้การพิจารณาในการรับชมก่อนการตัดสินใจที่จะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ นี่เป็นข้อมูลแนวทางตัวเลขสูตรที่คำนวณมานะครับ จะตรงตามสูตรนี้หรือไม่สมาชิกทุกท่านทุกคนก็โปรดใช้การพิจารณาก่อนตัดสินใจครับ ถ้าท่านสมาชิกท่านใดที่มีสูตรแนวทางคำนวณตัวเลขมาตรงกับสูตรคำนวณที่ผมได้คำนวณตัวเลขเด่นนี้ก็นำไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ตามใจท่านได้นะครับ ขอบคุณสมาชิกหวยเด็ด-เลขเด่นกำลังวันทุกท่านทุกคนทุกกำลังใจครับที่เข้ามาติดตามรับชม ชอบแนวทางการคิดการคำนวณ หวยเด็ดสูตรหวยที่ผมได้คำนวณสูตรหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับคู่สรุปชุดโค้งสุดท้ายให้กับสมาชิกท่านผู้ชมได้ดูเพื่อเป็นแนวทางประกอบการตัดสินใจก็ฝาก กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการคิดค้นหาข้อมูลสูตรหวยดีๆเลขเด่นๆ ลงคลิปให้สมาชิกท่านผู้ชมได้ติดตามรับชมอีกในคลิปต่อไปเลยครับขอให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีทุกท่านนะครับ ถูกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 ซึ่งเป็นงวดสุดท้าย ปี 2563 ก่อนที่จะขึ้นปี 2564 ให้สมาชิกทุกท่านทุกคนโชคดีแฮปปี้ สวัสดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทุกคนทุกท่านนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ปีต่อไปนะครับ ปี 2564 มาพบกันอีกนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2564 เลยครับ สวัสดีครับ